สวัสดีครับ ผมช่างบอลคอมพิวเตอร์ปทุมธานีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการลงโปรแกรมเสริม freeware นะครับ โหลดได้จาก Google ได้เลยครับ อ่า เดี๋ยวเรา อ่าเนี่ยหลังจากเราลง Windows เสร็จนะครับ มันจะเป็นหน้าอ่านหน้าตาแบบนี้ขึ้นมา เพราะเราตั้งค่าไอคอนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เปลี่ยนภาษาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เราก็ต้องต่อเน็ตให้เรียบร้อยนะครับ เราคลิกไอ้ Microsoft ตัวนี้ขึ้นมานะครับเบราว์เซอร์ตัวนี้ครับ เนี่ยเบราว์เซอร์ตัวนี้ครับเนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกครับ อ่าแล้วเขาก็เราก็ตั้งค่าเรียบร้อยให้เรียบร้อยนะครับ ตามผมเลยนะครับ ตามเมาส์ชี้ได้เลยครับ คลิกนะครับ แล้วก็เลือกสีเราชอบสีอะไรก็เลือกครับ เสร็จพอถึงหน้านี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวคลิกมันมีสองแผ่นเนี่ยครับ เลือกแผ่นนี้ก่อนนะครับ แล้วกด next ก่อนครับ next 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 start browser อ่าพอเสร็จปุ๊บ เราก็มาคลิกตรงนี้ได้แล้วครับ N I N I T E เลือกนี้ครับ ในไหนดาวน์โหลดเนี่ยครับ คลิกไปเลยครับ เลือกอันบนสุดเนี่ยครับ อันบนสุดเนี่ยครับ เมาส์ชี้คลิกได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำครับ ว่าอยากได้โปรแกรมอะไรบ้างครับ อย่างผมอันนี้จะเลือก Chrome ครับ Firefox ครับ หรือว่าโปรแกรมอาจจะผมจะใช้วิดีโอจะใช้สองตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น อ่า ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ เราก็เลือกตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ
มินิ เดล
ครับ แล้วก็เลือกตัวนี้นะครับ อ่าพอเลือกตัวนี้เสร็จนะครับ อ่าเลือกตามเนี่ยครับ อย่างผมจะเลือกตามตามที่ติ๊กเลยครับ ดูตามติ๊กได้เลยครับ พอดูเสร็จก็คลิก พอเสร็จปุ๊บเราติ๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้รูปโปรแกรมรูปภาพครับ เราอยากได้ตัวไหนหรือเราไม่รู้ว่าโปรแกรมพวกนี้ มันคือโปรแกรมอะไรเรา เอาชื่อเนี่ยไปพิมพ์ใน Google ได้เลยครับ แต่ถ้าสมมติอ่างเงี้ยเสร็จแล้วปุ๊บพอเราติ๊กเสร็จปุ๊บเราเลื่อนลงมาครับ เลือกเนี่ย get your ไหนๆนะครับ เขาก็จะดาวน์โหลดนะครับ อ่ามาอยู่ตรงนี้ครับ กด Open File ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ปุ๊บเรากดปิดตรงนี้ไปได้เลยครับขึ้นมาเงี้ยครับกดเจ็ดครับ ปล่อยให้มันติดตั้งไปนะครับเดี๋ยวผมมาถ่ายมานะครับแป๊บนึงครับ มาต่อจากเมื่อกี้นะครับอ่าพอดีเมื่อกี้ลูกค้าเข้ามาในร้านครับผม อ่า ตอนนี้ครับ อ่าโปรแกรมเขาจะติดตั้งปกติแบบนี้ทั่วไปนะครับ ก็จะรันเนี่ยพออ่าเราคลิกตรงนี้ครับโชว์เพื่อโชว์มาว่า โปรแกรมมันรันอะไรเสร็จหรือยังถ้าโอเคโอเคเนี่ยคือเสร็จแล้วครับเนี่ยหน้าตาอย่างโปรแกรมเนี่ย ก็จะมีติดตั้งกันมาอะไรเงี้ยเนี่ยครับ ก็จะรันแบบนี้ครับ ใกล้เสร็จแล้วครับเนี่ยเหลือตัวเดียวเสร็จแล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บหน้าตาก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นมาว่าเสร็จแล้วนะครับ แล้วกดปิดไปเลย อย่างเนี้ยโปรแกรมเราก็ freeware ครับ ดาวน์โหลดได้ปกติถ้าเป็นพวก Microsoft Word Excel เนี้ยเราไปซื้อมาได้เลยครับผมไปซื้อแล้วมาก็ติดตั้งมันไม่ยากครับหรือว่าซื้อบนบน store มาเลยก็ได้นะครับ อ่าเราก็ซื้อบน store เนี่ยครับบอกคลิกตรงเนี้ยครับอย่าง Windows สิบเอ็ด Windows สิบอ่ะมันจะมีคลิก คลิกมาปุ๊บเนี่ยคลิกอันนี้เลยครับแล้วก็สมัครดาวน์โหลดได้ปกติครับซื้อหน้าเว็บไซต์เลยก็ได้ นะครับ อ่าวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ